สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำกะปิหวานค่ะ ทำไม่ยากค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะเตรียมน้ำตาลมะพร้าวค่ะ จากนั้นเป็นกะปิค่ะ จากนั้นเราจะผสมน้ำตาลมะพร้าวและกะปิให้เข้ากันค่ะ และให้เราเติมน้ำอุ่นลงไปค่ะ จากนั้นก็ผสมกะปิและก็น้ำตาลมะพร้าวให้เข้ากันค่ะ น้ำอุ่นที่ใช้ในคลิปประมาณ หกสิบ กรัมนะคะ แต่แบ่งใช้เป็นสองรอบค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบแบบเนื้อเหลวๆนะคะ ก็สามารถลดปริมาณน้ำลงได้ค่ะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำกะปิหวานมากรองโดยใช้เป็นกระชอนนะคะ มากรองค่ะ ที่เรานำมากรองนะคะ ก็เพื่อที่จะให้เนื้อของเขาละเอียดดีขึ้นนะคะ ทำเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราสามารถเก็บไว้ทานได้เป็นเดือนเลยค่ะ แต่เราต้องเก็บไว้ในถุงให้มิดชิดนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นกระปุก หรือว่ามีภาชนะที่ปิดให้มิดชิดไม่ให้อากาศเข้านะคะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยค่ะ ในตู้เย็นนะคะ แต่ถ้าเรานำไปผสมเครื่องแล้วเราจะเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะ ต่อไปเราจะมาเตรียมส่วนผสมเครื่องกะปิหวานค่ะ มีเคยแห้ง พริกขี้หนูสวนซอยค่ะ หอมแดงซอยค่ะ สำหรับคนที่จะทำขายนะคะ เราก็แนะนำว่าให้เราทำกะปิหวานเก็บไว้ก่อนนะคะ เวลาที่เราจะขายเราค่อยผสมเครื่องขายค่ะ ถ้าเราไปผสมเครื่องเก็บไว้ เขาจะเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะ เขาจะเสียเร็วกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือแยกกะปิหวานที่ยังไม่ผสมเครื่องไว้นะคะ หน้านี้ก็เป็นหน้ามะม่วงพอดีเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานกะปิหวานนะคะ ก็ไปลองทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ